กรมเอเชียตะวันออก กระทรวงการต่างประเทศ กรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย และจังหวัดศรีสะเกษ รัฐบาลไทยได้ให้ความช่วยเหลือประเทศกัมพูชา ในการพัฒนายกระดับคุณภาพชีวิต และความเป็นอยู่ของประชาชนภาคเหนือในประเทศกัมพูชา ได้ดำเนินงานโครงการจัดตั้งหมู่บ้านนำร่องการพัฒนาคุณภาพชีวิตอยู่ดีมีสุข บนถนนหมายเลข 67 สะงำ อันลองเวง เสียมราฐ ณ บ้านโอกีกันดาร ตำบลลุมโตง อำเภออันลองเวง จังหวัดอุดรมีชัย ราชอาณาจักรกัมพูชา และมอบให้จังหวัดศรีสะเกษโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดศรีสะเกษเป็นหน่วยดำเนินการในระดับพื้นที่ ระยะที่ 1 ตั้งแต่ปีงบประมาณ พ.ศ. 2549 ถึง 2552 สรุปได้ดังนี้ ปีงบประมาณ พ.ศ. 2549 ได้เริ่มโครงการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพแก่ผู้ปกครองเด็ก อบรมผู้นำด้านการพัฒนาชุมชน และศึกษาดูงาน งบประมาณ 1 ล้านบาท ปีงบประมาณ 2550 ได้ดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กเคลื่อนที่ และฝึกอบรมผู้ปกครองเด็กด้านโภชนาการ และศึกษาดูงานในประเทศไทย งบประมาณ 1 ล้านบาท ปีงบประมาณ 2551 ได้ดำเนินการโครงการจัดตั้งหมู่บ้านนำร่อง การพัฒนาคุณภาพชีวิตอยู่ดีมีสุข บนถนนหมายเลข 67 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาหมู่บ้านนำร่องให้เป็นหมู่บ้านต้นแบบในการพัฒนาคุณภาพชีวิตนำไปสู่ความอยู่ดีมีสุขของประชาชนชาวกัมพูชา ขยายผลไปสู่หมู่บ้านใกล้เคียง ซึ่งมีกิจกรรมดำเนินงานประกอบด้วย กิจกรรมการพัฒนาเด็ก เยาวชน สตรี และการพัฒนาพื้นที่ การพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ การส่งเสริมและพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง งบประมาณ 1,500,000 บาท ปีงบประมาณ 2552 ได้ดำเนินการต่อเนื่องจำนวน 4 กิจกรรมหลัก 21 กิจกรรมย่อย ซึ่งเป็นการดำเนินการภายใต้โครงการหมู่บ้านนำร่องการพัฒนาคุณภาพชีวิตอยู่ดีมีสุข บนถนนหมายเลข 67 งบประมาณ 1 ล้านบาท
ของการดำเนินงานตามโครงการนี้นะครับมีเป้าหมายสำคัญอยู่ประมาณ 3-4 ประการ แต่ประการที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของการสร้างความร่วมมือในการพัฒนาของหมู่บ้านชุมชนร่วมกันนะครับเป็นการพัฒนาขีดความสามารถในการขับเคลื่อนกระบวนการพัฒนาชุมชนในพื้นที่ร่วมกัน โดยการสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมทั้งฝั่งไทยและก็ฝั่งกัมพูชานะครับรวมทั้งกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่ด้วย และความสำคัญก็คือเรา ทำหน้าที่ในเรื่องของการพัฒนาขีดความสามารถของผู้นำชุมชนในระดับของพื้นที่เนื่องจากว่าผู้นำชุมชนเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญในการที่จะพัฒนาหมู่บ้านชุมชนของเขาเองนะครับ รวมทั้งในเรื่องของการที่จะต้องการให้มีหมู่บ้านต้นแบบในการขับเคลื่อนเป็นปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หรือเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบในระดับของพื้นที่นะครับ ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา
และระยะที่ 2 ปีงบประมาณ พ.ศ. 2557 การดำเนินงานโครงการพัฒนาชุมชนในประเทศเพื่อนบ้าน โครงการพัฒนาหมู่บ้านนำร่องการพัฒนาคุณภาพชีวิตอยู่ดีมีสุข บนถนนหมายเลข 67 สะงำ อันลองเวงเสียมราฐ ราชอาณาจักรกัมพูชา ขับเคลื่อนต่อยอดโครงการจากระยะที่ 1 งบประมาณ 3,385,000 บาท โดยดำเนินการใน 7 กิจกรรมหลัก เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในทุกมิติ ก่อเกิดครัวเรือนต้นแบบ ในการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไปใช้ประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรม ในปีงบประมาณ พ.ศ. 2558 ดำเนินงานต่อยอดขยายผลโครงการเดิม งบประมาณ 2,500,000 บาท อันประกอบด้วย กิจกรรมที่ 1 ประชุมร่วมคณะทำงานโครงการฝ่ายไทยและเจ้าหน้าที่ รวม 55 คน และประชุมร่วมคณะทำงานไทยกัมพูชา การลงนามบันทึกความร่วมมือ ระหว่างผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษกับรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรมีชัย ราชอาณาจักรกัมพูชา การตรวจเยี่ยมกิจกรรมโครงการ และการแถลงข่าวการดำเนินงานโครงการ กิจกรรมที่ 2 การปรับปรุงสภาพแวดล้อมภายในหมู่บ้าน มีการอบรมด้านการจัดการสภาพแวดล้อมในหมู่บ้าน แก่หัวหน้าครัวเรือนบ้านโอกีกันดารจำนวน 100 คน และปรับปรุงบริเวณรอบศูนย์การเรียนรู้ กิจกรรมที่ 3 การพัฒนาศักยภาพผู้นำชุมชน กลุ่ม องค์กรชุมชน โดยฝึกอบรมเพิ่มประสิทธิภาพคณะกรรมการหมู่บ้าน ด้านการพัฒนาชุมชน และการพัฒนาคุณภาพชีวิต จำนวน 50 คน และนำคณะกรรมการหมู่บ้านศึกษาดูงาน ด้านการจัดทำแผนชุมชน การพัฒนาสิ่งแวดล้อมและด้านอาชีพในประเทศไทย กิจกรรมที่ 4 การพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กก่อนวัยเรียน โดยขับเคลื่อนกิจกรรมพัฒนาเด็กเคลื่อนที่จำนวน 10 ครั้ง อบรมเพิ่มประสิทธิภาพผู้ดูแลเด็กกัมพูชา และฝึกปฏิบัติในประเทศไทย จัดซื้ออาหารเสริม และจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์สนับสนุนกิจกรรมการพัฒนาเด็ก กิจกรรมที่ 5 การพัฒนาเยาวชน โดยฝึกอบรมเพิ่มพูนทักษะเยาวชน ด้านการบริหารจัดการองค์กร สาธิตอาชีพ กีฬา การป้องกันยาเสพติด และจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ สนับสนุนกิจกรรมเยาวชน กิจกรรมที่ 6 การพัฒนาสตรี ฝึกอบรมเพิ่มพูนทักษะกลุ่มสตรี ด้านการเพาะเลี้ยงเห็ด การถนอมอาหาร สาธิตการประกอบอาหาร ขนม และจัดซื้อวัสดุสนับสนุนกิจกรรมกลุ่มสตรี กิจกรรมที่ 7 การพัฒนาครัวเรือนต้นแบบ การฝึกอบรมขยายผลครัวเรือนต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิต ส่งเสริมการปลูกพืช การเลี้ยงสัตว์ แก่ตัวแทนครัวเรือนต้นแบบจำนวน 60 คน จัดซื้อวัสดุสนับสนุนกิจกรรมครัวเรือนต้นแบบ จัดซื้อวัสดุส่งเสริมการเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์ และจัดซื้อวัสดุพัฒนาที่อยู่อาศัยของครัวเรือนต้นแบบ กิจกรรมที่ 8 การพัฒนากิจกรรมศูนย์การเรียนรู้ ด้วยการฝึกอบรมเพิ่มประสิทธิภาพ คณะกรรมการและสมาชิกศูนย์การเรียนรู้ ด้านการบริหารจัดการ จัดซื้อวัสดุจัดทำบ่อสาธิตการเลี้ยงกบ การจัดซื้อวัสดุสนับสนุนการเลี้ยงกบแก่ศูนย์เรียนรู้จำนวน 6 บ่อ และจัดซื้อวัสดุสนับสนุนการเลี้ยงไก่ไข่ กิจกรรมที่ 9 การพัฒนาอาชีพและรายได้ ด้วยการฝึกอบรมเพิ่มประสิทธิภาพช่างก่อสร้าง จัดซื้อวัสดุสนับสนุนกลุ่มอาชีพช่างก่อสร้าง และฝึกอบรมเพิ่มประสิทธิภาพการขยายพันธุ์ไม้ การทำปุ๋ยชีวภาพ จากการที่กรมเอเชียตะวันออก กรมการพัฒนาชุมชน และจังหวัดศรีสะเกษได้เข้าไปดำเนินการตามโครงการดังกล่าว ซึ่งเป็นการนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเผยแพร่ ทำให้หมู่บ้านเป็นแหล่งเรียนรู้ต้นแบบในการพัฒนาหมู่บ้าน ตามแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กลุ่ม องค์กร และประชาชนมีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมของหมู่บ้าน ประชาชนในหมู่บ้านมีอาชีพเสริม ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ครัวเรือนในหมู่บ้านมีความเป็นอยู่ที่ถูกสุขอนามัย เด็กเล็กได้รับการพัฒนาด้านร่างกายและจิตใจ เจริญเติบโตตามวัย มีครอบครัวตัวอย่างต้นแบบจำนวน 30 ครัวเรือน ตลอดจนประชาชนของทั้งสองประเทศ เกิดการยอมรับและมีสัมพันธภาพที่ดีต่อกัน บรรลุตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายของโครงการ ตอบสนองนโยบายของรัฐบาลได้เป็นอย่างดี
ហាក្រមុំដែលបងស្រឡាញ់នាងអើយនាងល្អមិនមានបនប្រៀបក្រមុំដែលបងស្រឡាញ់មុំអើយល្អមិនមានបនប្រៀប។